ฮัลโหล สวัสดีครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาติวข้อสอบ o-net ของม .หก กันนะครับ เเดี๋ยวจะเริ่มติวหัวข้อสถิติก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นหัวข้อที่ไม่ยากนะครับ ถือว่าง่ายมากแล้วก็ออกข้อสอบหลายข้อด้วยนะสำหรับเรื่องสถิตินะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆทำเป็น อี พี นะครับ อี พี หนึ่ง อี พี สอง ไปเรื่อยนะครับ อี พี ละไม่เกิน สอง ข้อแล้วกันนะครับ เป็นเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอาไว้สำหรับเตรียมตัวในการสอบ o-net ม .หก ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วนะครับ ข้อสอบ o-net เนี่ยมันมันไม่ได้ยากนะครับ มันคล้ายๆกับแบบฝึกหัดในหนังสือของสสวทเราแหละนะครับ ไม่ได้ยากมากนะ ใช้เวลาในการทำแต่ละข้อก็ไม่เยอะนะ ฉะนั้นคนที่จะสอบเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องเครียดนะครับนะ การเข้าไปสอบก็คือเหมือนเข้าไปทำแบบฝึกหัดทบทวนตอนที่เราเรียนหนังสือแหละนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูข้อที่หนึ่งนะจะเริ่มต้นข้อที่เป็นเรื่องของสถิติก่อนนะนะครับอ่าเขากำหนดข้อมูลมาให้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูถ้าเราดูข้อมูลเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ อันตภาคชั้นนะครับ แล้วก็จะมีช่องความถี่นะ ซึ่งแต่ละช่องเขาจะว่างให้เราเติมเนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยนะครับเขาให้เรามาว่าอันตภาคชั้นเนี้ยหรือว่าอันตภาคชั้นที่สี่เนี่ยมีความถี่เป็นเป็นหกนะครับ แล้วก็มีความถี่สะสมนะ แล้วก็มีช่องความถี่สัมพัทธ์นะครับ ก็ถามว่าช่วงคะแนนใดนะครับ เป็นช่วงคะแนนที่มีความถี่สูงสุดนะ แน่นอนวิธีการหาของเราก็คือเราต้องหาไอ้เจ้าช่องนี้นะให้มันครบทุกตัว แล้วก็เปรียบเทียบดูว่านะครับช่องไหนหรือว่าอันตภาคชั้นไหนที่มีความถี่สูงสุดนะครับอ่ะเราก็เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นหาจากข้อมูลที่เขาให้เรามานะครับ เขาให้ตรงนี้นะครับ ความถี่สะสมเป็น สิบสี่ แล้วก็ตรงนี้ความถี่เป็น หก นะ แสดงว่าเราสามารถหาความถี่สะสมของช่องนี้ได้ก็คือมีค่าเป็น ยี่สิบ นะครับ ต้องเข้าใจความหมายของความถี่กับความถี่สะสมก่อนนะ สมมุติตรงนี้สมมุตินะ ตรงนี้ผมให้เป็น เป็นหนึ่งนะ ช่องความถี่เป็นหนึ่ง ความถี่สะสมก็ต้องมีค่าเท่ากันคือเป็นหนึ่งเหมือนกันนะ แล้วก็ถ้าสมมุติผมให้ตรงนี้เป็นสองนะ ความถี่สะสมตรงนี้ก็ต้องมีค่าเป็นสามนะ พูดง่ายๆคือความถี่สะสมคือเอาความถี่ทั้งหมดเนี่ยมาบวกกันเนี่ย เอาหนึ่งบวกสองมันจะกลายเป็นสามตรงนี้ หรือเราเอาช่องนี้เนี่ยบวกกับไอเนี้ยก็จะกลายเป็นสามได้เหมือนกันนะครับนะถ้าตรงนี้ผมให้เป็น เป็นสี่นะความถี่สะสมของตรงเนี้ยก็จะกลายเป็นเจ็ดนะก็คือเนี่ยสามบวกสี่กลายเป็นเจ็ดนะนี่คือความหมายของความถี่สะสมก็คือมันเกิดจากเอาความถี่นะมารวมกันนั่นเองนะรวมกันปุ๊บก็จะกลายเป็นความถี่สะสมนะครับอ่ะทีนี้นะครับเรามาดูกันต่อนะครับฉะนั้นนะครับตรงนี้มันเป็นสิบสี่นะสิบสี่บวกหกก็จะกลายเป็นยี่สิบก็แสดงว่าความถี่สะสมตรงนี้เป็นยี่สิบนะครับอ่าทีนี้ตรงนี้มันเป็นสิบสี่นะครับแสดงว่าตรงนี้มันต้องเป็นสามใช่ไหมเพราะว่าสิบเอ็ดบวกสามกลายเป็นสิบสี่นะครับเราก็ค่อยๆทำแบบนี้นะอ่าตรงนี้เป็นสามแล้วนะเป็นสามแล้วปึ๊บอ่าทีนี้โจทย์ให้อะไรมาอีกนะโจทย์ให้ความถี่สัมพัทธ์มาอีกนะความถี่สัมพัทธ์เวลาหาความถี่สัมพัทธ์หายังไงง่ายๆนะครับความถี่สัมพัทธ์สมมติอ่าสมมติโจทย์อ่าดูในตารางนะเขาให้ตรงนี้เป็นความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม นี่หายังไง ศูนย์จุดสาม เนี่ยมันเกิดจากเอาช่องความถี่หารด้วยความถี่ทั้งหมดก็คือความถี่ทั้งหมดรวมกันเนี่ยมันจะมีค่าเป็นยี่สิบนะครับเอาหกหารด้วยความถี่ทั้งหมดรวมกันเนี่ยก็คือหารด้วยยี่สิบเนี่ยมันจะกลายเป็น ศูนย์จุดสาม นะครับฉะนั้นความถี่สัมพัทธ์เนี่ยนะการหาค่าของความถี่สัมพัทธ์เนี่ยก็คือเอาความถี่ในช่องนั้นนะครับหารด้วยความถี่ทั้งหมดเนี่ยนะครับในที่นี้คือหารด้วยยี่สิบมันก็จะกลายเป็นความถี่สัมพัทธ์นะครับอ่าสมมุติผมให้ตรงนี้เป็นเป็น x ก่อนนะเป็น x นะแสดงว่าไอ้เจ้า ศูนย์จุดสอง เนี่ยมันเกิดจากเอา x หารด้วยความถี่นะครับทั้งหมดรวมกันคือหารด้วยยี่สิบนะก็มีค่าเป็น ศูนย์จุดสอง นะทีนี้นะครับแสดงว่า x ของเราเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดสอง คูณกับยี่สิบก็กลายเป็นสี่นะนั่นคือ x ของเราเนี่ยมีค่าเป็นสี่อ่ามีค่าเป็นสี่นะครับทีนี้พอได้ตรงนี้มีค่าเป็นสี่แล้วนะมีค่าเป็นสี่แล้วนะแสดงว่าตรงนี้ต้องมีค่าเป็นเจ็ดใช่ไหมเพราะว่าเจ็ดบวกสี่เนี่ยจะได้เป็นสิบเอ็ดนะฉะนั้นความถี่สะสมตรงนี้มีค่าเป็นเจ็ดนะครับความถี่ก็ต้องเป็นเจ็ดด้วยเพราะว่าความถี่สะสมกับความถี่ในอนุภาคชั้นที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากันนะครับอ่ะแสดงว่านะครับเราก็รู้เลยว่า ช่วงคะแนนใดเป็นช่วงคะแนนที่มีความถี่สูงสุด ก็คือช่วงคะแนนเนี้ยเพราะว่ามันมีความถี่เป็นเป็นเจ็ดเนี่ยสูงสุดแล้วนะครับ อันนี้เจ็ดอันนี้สี่อันนี้สามอันนี้หกอันนี้สูงสุดแล้วนะครับอ่ะฉะนั้นนะครับจากข้อนี้นะสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ หนึ่ง ความถี่สะสมหายังไงนะครับอ่าไล่หานะเนี่ยความถี่สะสมของอันตรภาคชั้นที่หนึ่งกับความถี่เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากันนะครับเนี่ยเจ็ดบวกสี่จะกลายเป็นสิบเอ็ดตรงเนี้ยนะสิบเอ็ดบวกสามกลายเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกกลายเป็นยี่สิบนะนี่คือช่องความถี่สะสมนะพูดง่ายๆก็คือความถี่สะสมเนี่ยเกิดจากการเอาความถี่เนี่ยมาบวกกันนะเขาก็เลยเรียกว่าความถี่สะสมนะส่วนตรงนี้ยี่สิบตรงเนี้ยนะครับเราสามารถหาได้โดยการเอาอันเนี้ยบวกกันทั้งหมดก็ได้เนี่ยเห็นไหมเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบนะยี่สิบตรงนี้ก็คือผลรวมของความถี่ทั้งหมดนั่นเองนะครับผลรวมของความถี่ทั้งหมดนั่นเองนะฉะนั้นถ้าผมต้องการหาความถี่สัมพัทธ์ของตรงนี้นะครับผมก็เอาเจ็ดหารด้วยอะไรหารด้วยยี่สิบก็จะเป็นความถี่สัมพัทธ์ของตรงนี้นะถ้าผมต้องการหาความถี่สัมพัทธ์ของตรงนี้นะผมก็เอาสามหารด้วยยี่สิบนะพูดง่ายๆความถี่สัมพัทธ์ก็คือเอาความถี่ในช่องนั้นหารด้วยผลรวมของความถี่ทั้งหมดนะก็จะเป็นความถี่สัมพัทธ์นะนี่คือสิ่งที่เราต้องต้องรู้นะครับแสดงว่าข้อนี้จบลงไปแล้วนะครับก็คือตอบช่วงคะแนนสองถึงหกเป็นช่วงคะแนนที่มีความถี่สูงที่สุดอ่าข้อสอบโคตรง่ายนะครับนะต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งข้อนะครับอีกหนึ่งข้ออ่าอีกหนึ่งข้อนะดูข้อนี้นะครับเป็นข้อสอบเก่านะครับข้อนี้เขาบอกว่านะครับข้อมูลชุดหนึ่งนะข้อมูลชุดหนึ่งประกอบด้วย สี่ เก้า สอง เจ็ด หก ห้า สี่ หก สาม สี่ นะข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะครับข้อหนึ่งค่าเฉลี่ยเลขคณิตน้อยกว่าฐานนิยมและก็น้อยกว่ามัธยฐานนะข้อสองฐานนิยมน้อยกว่ามัธยฐานน้อยกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับนะก็คือพูดง่ายๆนะการที่เราจะหาคำตอบข้อนี้ได้ก็คือเราต้องหาค่าเฉลี่ยออกมาหาฐานนิยมออกมาแล้วก็หามัธยฐานออกมาจากข้อมูลที่เขาให้เรามานี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาหาค่าเฉลี่ยก่อนนะครับหาค่าเฉลี่ยก็ไม่ยากก็คือเอาทั้งหมดเนี้ยนะครับมาบวกกันนะบวกกันแล้วก็หารด้วยอะไรหารด้วยจำนวนข้อมูลก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็คือหารด้วยสิบนะเพราะบังเอิญว่าผมบวกมาเรียบร้อยแล้วบวกกันปุ๊บเนี่ยต้องบวกเลขเป็นนะ <laughs> บวกปุ๊บเป็นห้าสิบนะห้าสิบก็มาหารด้วยสิบเพราะว่าข้อมูลมีสิบตัวนะห้าสิบหารด้วยสิบก็เหลือห้าแสดงว่าข้อมูลชุดนี้มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นห้านะต่อไปหา มัธยฐานก่อนดีกว่า หามัธยฐาน มัธยฐานคือข้อมูลที่ที่อยู่ตรงกลางใช่ไหม แต่การที่เราจะหามัธยฐานเนี่ยเราต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากก่อน นะหรือใครจะเรียงจากมากไปหาน้อยก็ได้ไหมได้ แต่ว่าส่วนใหญ่เขานิยมเรียงจากน้อยไปหามากนะผมก็เอามาเรียงเลยเนี่ยเนี่ยเรียงเนี่ยสอง สาม สี่ สี่ สี่นะครับ ห้า หก หก เจ็ด เก้านะเรียงจากน้อยไปหามากนะ แล้วก็หามัธยฐาน มัธยฐานคือข้อมูลที่อยู่ตรงกลางนะมัธยะนะมัธยะมัธยมเนี่ยก็คือตรงกลางนะครับ นะเราก็ไปดูว่าอันไหนเอ่ยอยู่ตรงกลางนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีตรงกลางอยู่สองตัวก็คือ ตัวเนี้ยเห็นไหมเนี่ยสี่กับห้าเนี่ยคือข้อมูลที่อยู่ตรงกลาง นะ แสดงว่ามัธยฐานเราต้องเอาสี่บวกห้า หารสองใช่ไหมอ่า มัธยฐานคือเอาสี่ บวกห้าหารสองนะเธอก็เอาสี่เนี่ยเอาสี่ บวกห้าหารสอง สี่บวกห้าเป็นเก้านะเก้าหารด้วยสองก็เหลือสี่ จุดเท่าไหร่ สี่จุดห้า ฉะนั้นมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ก็คือมีค่าเป็น สี่จุดห้า นะ เอ็ม อี ดี ก็คือมาจากคำว่า median นะครับก็คือมัธยฐานมีค่าเป็น สี่จุดห้า ต่อไปหาค่าฐานนิยม ฐานนิยมคือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดนะ พูดง่ายๆถ้าเป็นภาษาชาวบ้านคือเป็นข้อมูลที่มันซ้ำกันมากที่สุดนะ จากข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ยสี่เนี่ยสี่เห็นไหม เป็นข้อมูลที่มีการซ้ำกันมากที่สุดหรือว่ามีความถี่สูงสุดก็คือมีความถี่เป็นสามเพราะว่ามันซ้ำกันสามครั้งใช่ไหม แสดงว่าข้อมูลชุดเนี้ยนะครับ ฐานนิยมก็คือมีค่าเป็นสี่นะครับอ่า เราได้ข้อมูลครบแล้วนะครับค่าเฉลี่ยเป็นห้า นะ แล้วก็ มัธยฐาน สี่จุดห้า นะแล้วก็ ฐานนิยมเนี่ยสี่นะครับแสดงว่าฐานนิยมเนี่ยน้อยสุดนะ แล้วก็ถัดมาคือมัธยฐานสูงสุดคือค่าเฉลี่ยเลขคณิตฉะนั้น ข้อนี้ถูกต้องนะครับข้อที่สองนะ ข้อสอบข้อนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะต้องการแค่ ให้เรา ให้เรา รู้จักนะครับพวกค่ากลางของข้อมูลก็คือหาค่ากลางของข้อมูลได้ ก็คือหาค่าเฉลี่ยได้นะครับฐานนิยมได้มัธยฐานได้แค่นี้ก็ตอบคำถามของข้อนี้ได้แล้ว นะอ่าสำหรับ อี พี ที่หนึ่งนี้ก็เอาแค่สองข้อก่อน นะครับเดี๋ยว อี พี ถัดไปก็จะ เป็นข้อต่อไปนะไม่ยากนะครับง่ายๆนะค่อยๆเรียนนะครับอ่ะโอเคครับผม